สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีครับแม่แม่แฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ชายของเรามา ชายอื่นของเราก็อาบน้ำใกล้จะเสร็จแล้วฟานป๊อกก็ขัดตัว ขัดตัวให้ชายอื่นโอ้ขัดทั้งเล็บด้วยนะชาย โอ้รูปหล่อมากเลยชายเนี่ย ชายน้อยผู้น่ารัก ถอยชายถอยอูข้างหลังนี่อ้วนตึ๊บเลย อ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วชาย อ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วนะชายนะ ถอยละถอย ชาย เสียงเสียงคือห่านหน่อยแท้ชายชายมา มาละมา เดี๋ยวกลับบ้านจะได้ใส่ชุดหล่อให้ มามามา เอาเออขัดขามันนะเอา
นิ่ง
ชายหล่อ มาละมา เอา เอาชายเอา เอาพอปิดตาม ตัดกันข้างคุณ โอ้กินพร้อมเนาะกินงานเนาะ อาบน้ำขัดตัวขัดชีวีวันทุกวัน มา เขาก็ขัดเข้ากับล่างเจ้าของก็ย่างไปเรื่อยเปื่อยใช่นี่ จะเป็นบัวยูนิ่งเลยมา จะเป็นบัวยูนิ่งเลยใช่นี่ คนหนึ่งก็ขัดคนหนึ่งก็ย่างกิน ต้องข้างหาเขาดอกข้างหาแม่มะนาวอีกมา เชือกคอสั้นแล้วนะครับผมเชือกคอสั้นแล้วเดี๋ยวคุณตา เข้าเมืองจะซื้อเชือกมาถักให้ใหม่ เข้าเมืองเนี่ยเชือกเชือกสั้นแล้ว เชือกคอนี่รัดแล้วรัดคอแล้ว เราจะซื้อมาถักให้ใหม่ มามามาชายมามา มาละมา กินยาดิแท้ชายเนี่ย มาชาย มาแล้วมา อ่ะพอแล้วพัก พอแล้วเขาบ่ไหล มาชายมา มาละมา มาแล้วมามามา มาแล้วมามา มาแล้วมามา มา มาเร็ว มาเร็วชายเร็ว มา ม มา มาเลยมา มา มาใช้มา มาใช้รูปหล่อ มา มาเร็ว มา เปิดเลยปิดทำไมผู้ได้บอกมึงปิด มาใช้มาเอาปอกปิดน้ำมันก็ไหลแห้งหันตัว มามาละมามาใช้เออเอาเอา มาใช้หูหยาเอาปล่อยกินสัน กินก้อนทาแม่มะนาวแม่มะนาวล้างอยู่ แม่มะนาวล้างอยู่เอากินก่อน กินก่อนใช่โอ้ยางงาม ยางงามไม่ใช่กินก่อน งามงามสวยๆชาย นี่เนี่ยดอกดอกนี่นี่ดอกขาวๆเนี่ย กินดีจังเลยชอบ เอาใช่เฮา เอาถุงทองเฮา ตีด้วยนะตีเหมือนช้างใหญ่เลยนะ พี่ถุงเงินตัวขนาดนี้ยังไม่รู้ตีหญ้านะ นี่เจ้าชายตีหญ้าไปแล้ว เจ้าชายตีหญ้าไปแล้ว อืม กินเก่งครับกินเก่งมากมากเลยชาย ชอบกินอาหารเก่งๆ กินหญ้านี้ท้องกลมเลยชายอึ่ง จนจนท้องอึ่งเลย นะตอนเช้านั่นนี่ กินไม่มีเวลาพักกินไม่ได้ไม่มีเวลาหยุด กินไปเรื่อยๆมาอย่าง โอ้ยเป็นเขาสิไปเนาะ ถ้าปล่อยก็ไปเรื่อยอย่างนี้นะไปมั่วๆนิ่มๆ แม่มะนาวก็เดินมาหาแล้วแม่มะนาวก็เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาหาลูกแล้ว เดินมาหาลูกแล้วเดินมาหาลูกแล้ว ดูเขาก็หันหลังให้ เดี๋ยวปล่อยเขาจะ โอ้มาเจอกันแล้วแม่มะนาวก็ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยก็ปล่อยกินหญ้าก่อนสักพักนะครับผม ถอยนะถอย โอ้โยนลงมานี่ก็ได้ดอก โยนลงปลาหญ้าก็ได้ดอก มันเป็นปุ๋ย มาดูดหูเขานะครับ ดูดหูแม่มะนาว มาอ้อนแม่มะนาวนะนี่อ้อนแม่มะนาวใหญ่เลย อ่านี่ถอย มาโลดครับ ถอยถอย
น้องมันไปจองกับตาเลยไหม
ดูดหูเขา
กูอยู่ไม่ได้รับเก็บ
ถอย มาเลยครับมาเลยย่างมาเลย
แม่ละโจมอยู่นะ
ถอยล่ะถอย ถอยมึนถอยหน้าถอย มาเห็นยายยายมาวัด เพิ่นอยากมามาทักทายยายบ่เด้อย่างมาบึ้วบึ้วเลย อยากมาคุยกับยายบ่บักหน่อยๆ เพิ่นเคยได้กินข้าวเหนียวอีแม่
เออ
เพิ่นได้ลิ้วหาคน
ไอ้มารีมาถ่ายรูป
นั่น นั่นเพิ่นลิ้วมาหายาย
เร็วเร็ว
เพิ่นอยากกินข้าวเหนียวกับยายเลยนั่น
มาเอาข้าวเหนียวให้มันเร็ว
กินข้าวเหนียว อืมกินข้าวเหนียวกับเจ้า
แม่บ่กินเป็ดอยู่บ่
เป็น
โอ้ยเอาไข่เป็ด
ฮาโลเฮา
เอาเนี่ยได้ปัดให้มัน
อ่าปั่นให้เลยครับผมเฮา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอย
เอาแล้ว
ถอยเจอเจอยายบ่ได้เลยมาดักกินข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่
เออเพิ่นสิเขาใส่บาตรก่อน
ใส่แล้วแล้ว
เออบ่ใส่แล้วล่ะบ่ เออพุ่น มาดักกินข้าวกับเพิ่นเฉย เออ มาดักกินข้าวเหนียวเอาให้แล้วครับผมเอา
เอามาเลยจะถ่ายให้ ไปยืน
ดูว่าคุณดูเบิ่งอยู่นี่ก็ได้นี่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 
เอาไปให้มันนี่เอาข้าวนะให้
โอ้สิเข้าตามแล้วสิเข้าตามแล้ว
เร็วๆ
ไม่กัดหรอกค่ะไม่กัดหรอกค่ะ
เอากลัวมันกัดไม่กัดเอากำข้าวน่ะ
บ่กัดดอกจ้าเอาให้เลย
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวคุณหยองจะถ่ายรูปให้นะ
อืม
ยืน ยืนไปยืนอยู่ไม่มันไม่กัดหรอกเจ้าของอะมี
อืมไม่กัดครับไม่กัด
หลานก็เลยเทิงญาติเทิงอยากถ่าย
ชายเห็นเด็กหน่อยบ่ได้เลย เฮ้ยใช่
เออ
ไอ้ชายนี่ยายเห็นคนบ่ได้เลยชายนี่ เห็นคนแล้วลิ้วเฝ้าแต่มากินเด้ชายนี่ เพิ่นยามเคยได้กินเพิ่นยามเคยได้กินข้าวเหนียว
เออเห็นไหม เออ
เออเพิ่นเห็นข้าวเหนียวบ่ได้เพิ่นลิ้วใส่
เอาเร็วๆเอาเอาอาหารมา
ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมพลายชาย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ